ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืน VSS skin นักล่าหัวใจนะครับ ในตู้ Lucky Royale นะ ค่าสถานะของ skin นี้ก็คือเจาะเกราะ1แม็กแม่นยำ1แม็กลบ magazine 1นะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนอาจจะงงนะทำไมเสียงผมเป็นแบบนี้ คือผมไม่สบายนะครับ เสียงผมอาจจะดูแหบๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ detail ของ skin นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นพวกคริสตัลอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ มันในธีมสีม่วงชมพูนะครับ นี่สมชื่อ skin เลยนักล่าหัวใจนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปล่าคน <laughs> มาถ้าใครพร้อมกันแล้วเราก็เข้าไปลุยกันในเกมเลยครับ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามากันในเกมแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะมีคนตาม โอ้โห แดงเถือกเลยตรงนี้ ผมจะลงตรงนี้นะครับ ตรงที่มีกล่องนะ แต่คนเยอะขนาดนี้ผมจะรอดไหมวะเนี่ย เราจะมาเล่นปืน VSS ของเรานะครับ มีคนมาลงกับเราด้วย ชิบหายแล้ว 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 เขามีปืนแล้ว ปืนไหนก็ได้อะตอนเนี้ย เอาปืนหาย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ชิบหาย ไอชิบหาย ชิบหาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีปืนใกล้เหรอ มีปืนใกล้เหรอ ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไปละ โอ้โห ไม่ได้วะไม่ได้วะ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน เฮ้ย หัวแตก อุ๊ยกระตุกจังวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบตายเกือบตาย เขาเกือบตาย ไม่ดิ แตก นี่เปิดมาแล้วก็เก็บได้แล้ว มีคนเล็งตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น โอ้ยยิงไม่โดน <laughs> ว่าจะมาเล่นปืนอะไรนะ อุ้ย เอาไงครับ เอาไงครับ ขึ้นทันไหมครับ อุ้ยอุ้ย เกือบตาย เกือบตาย พ่อหนุ่ม อุ้ยอุ้ย โอ้ผมไม่เอาแล้ว ผมไม่เอาแล้ว ขอแอบแล้ว ขอแอบแล้วตอนนี้ มันจะมีคนอยู่ด้านบนตรงนั้นนะครับ พ่อหนุ่มคนนั้นเขาทำอะไรของเขา กระสุนผมก็ไม่ค่อยมีนะ เขาบวกกับใครอะ เขามีคู่บวกนะ แต่ผมเอาด้วย เอาด้วย แตก แตก เปลี่ยนชื่อคลิปได้ไหมเนี่ย มันจะมีตัวมา มันจะมีตัวมา ว่าไงครับน้องสาวมาไหม โอ้โห เปิดมาตาแรกนี่ ก็เก็บ 5 คิวไปแล้ว เปลี่ยนชื่อคลิปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะหาปืนของเราต่อนะ โอ้โห โอ้โห รีขนาดนี้ อะไรวะ ไม่เจอได้ไง ทำไมเวลาจะเล่นทำไมไม่มีวะ โอเค เราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ เขาก็ไม่เก็บมาเลยเนาะปืนนี่ อยากเล่นปืน VSS อ่ะ เดี๋ยวเราไป อุ้ย เหมือนเห็นคนนะ ใช่ไหม ใช่ด้วย ใช่ด้วย ใช่ ทำอะไรน้องสาว โอ้กูโยนเหี้ยอะไรของกูเนี่ย เอาจริงเหรอ จริงเหรอ แตกไปดิ 6 คิวแล้วนะ นี่เพิ่งเปิดคลิปได้ไม่นานนะ โอเค ไม่มี ไม่มี โอ้ ปืนผมจะได้เล่นไหมวะเนี่ย ยังไม่ได้เลยปืนอะ เปลี่ยนชื่อคลิปเป็นสกาทั้งเกมได้ไหม <laughs> โอเค เหมือนจะไม่มีคนลงละ ไปสุ่มกันต่อนะครับ ขอให้รอบนี้ได้เหอะ หรือมันต้องรอวะ มันเหมือนจะมีเวลาอะไรอะ อัปเกรดใน อ๋อ มันเป็นเวลาเหรียญ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โห แต่ผมไม่มีเหรียญน่ะ แต่ผมไปหาขี่รถเอาเหรียญแป๊บนึง โอ้ อะไรวะ เวลาจะเจอก็ไม่มีเหรียญ อุ้ย เออ เจ็บ โอ้โห เน็ตก็ปิงอีก ชีวิตคนรันทด ตอนนี้คนเหลืออยู่ 31 คนนะครับ เหรียญตรงไหนมีบ้างวะ อุ้ย ได้ยินเสียงมาจากไหน อะไรวะเนี่ย เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหน ไม่มีเหรอ แต่เด็ก อุ้ย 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 เจอคน เจอคน แต่เหมือนเขายังไม่รู้นะว่าผมเจอเขาแล้ว อย่าตายนะ มาตายตอนนี้ไม่ได้นะ อุตส่าห์เจอปืนแล้ว เอาดิน้อง ทำอะไรน้อง เอาดิ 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 โอ้ อันนี้ก็ไม่มี ออกมาดิ ออกมาดิ ผมเก็บเหรียญแล้วไปดีกว่า ไม่อยากเสียเวลากับเขานะครับ แต่ว่าเหรียญไม่พอครับ เหรียญไม่พอ เขาอยู่ไหนวะ โอ้ผมไปดีกว่า <laughs> โอ้ยนู่นไง เหรียญตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไกลๆนู่นน่ะ โอเคจะรีบวิ่งไปแล้วก็รีบวิ่งกลับมานะครับ คนเหลือ22คนละ อย่าเพิ่งยิงผมแล้วกันนะครับ ชิบหายเขาเจอแล้ว เหมือนจะเจอคนนะครับ โอ้ยผมไปไม่ได้หรือไงวะเนี่ย โอเคเราจะขึ้นสลิงนะครับ โอเคตั้งปิดแบบนั้นเราก็ไปดีกว่า โอเคต่างคนต่างอยู่ครับอย่ามายุ่งกันเลย เพราะเหมือนเขาจะเจออีกตัวนะ เราลงตรงนี้ยิงได้เลยนะ แต่ยังก่อนเราจะเล่นปืน vss นะครับ จากตรงนี้มันก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมนะ อุ๊ยอุ๊ย ทำอะไรครับทำอะไรทำอะไร มี2ทาง <laughs> ผมเอาปืน vss ล็อกไปไม่ได้เหรอเนี่ย แต่ไม่ต้องมาเจอไอ้พวกนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลยจริงๆนั่งแอบนั่งแอบนั่งแอบ อ่ะ ทำไมเป็นปืนนี้ ออกมาทำไมแตกไปดิ โอ้โห อ๋อมันรี โอ้เสียดายว่ะ อุตส่าห์เจอแล้ว โอ้ผมช้าเกินไป เปลี่ยนชื่อคลิปได้ไหมเนี่ยสกาทั้งเกม <laughs> โอ้ผมไม่ได้เล่นปืน vss นะครับ เสียดายว่าคลิปนี้อุตส่าห์ดีเลยนะ ดูสังหารคนได้ตั้งเยอะนะ สกาทั้งเกม วิ่งกันต่อนะครับวิ่งกันต่อ โอ้เสียดายว่ะโอ้ผมช้าเกิน ทำไมเวลาแบบ ผมมาเล่นปืนนี้ใช่ไหมทำไมเจอบ่อยจังวิ ใครตรงนู้นอ่ะ ใครอยู่ด้านล่างอ่ะ เอ้าทำอะไรเนาะ สกาทั้งเกมไปเลยครับ เปลี่ยนชื่อคลิปแล้วสกาทั้งเกมไปเลย ไม่เล่นแล้วปืน vss อะ หายากซะเหลือเกิน เขาไม่รู้นะผมอยู่ตรงไหนนะ เขาขึ้นบ้านแล้วนะครับ เขาก็อาจจะคิดว่าเออโปรหรือเปล่าวะยิงกูโดนทุกนัดเลย เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อชิปอัพนะครับ โอ้ยเสียดายว่ะแม่งเวลาหมดก่อนกล้องอะ โอเคเราเข้าวงดีกว่านะ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ขอแอบก่อนได้หรือเปล่าล่ะ เปิดเลยแล้วกันไม่แอบละ อุ้ยเจอแล้วเขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว ด้านหลังก็มีนะ ก็ต้องระวังทั้งสองด้านนะ ผมบวกเลยไม่สนละ บวกเลยละกันบวกเลยละกัน อยู่ไหนครับมันไปไหนหรอ อยู่ที่เดิมหรือเปล่า ที่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะครับเผื่อด้านหลังมาซวยเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเห็นแวบๆใครวิ่งอ่ะ โอเคช่างมันเถอะ ตรงนี้มีเห็ดอ่ะอุ้ย โอ้โหบนนั้นก็มี น้องทำอะไรน้อง ไปดิ เปิดแม่งทุกคนอ่ะเจอใครเปิดแม่งหมดอ่ะ โอ้โหสามทิศทางกูจะหลบไงวะน่ะ ผมอยู่ตรงกลางด้วยเข้าบ้านละ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านละ เพราะว่าน่าจะปลอดภัยกว่าอุ้ย ด้านบนเขาเจอเขาบวกกับใครไม่รู้นะครับ ตอนนี้เหลือ6คนสุดท้ายนะครับ
A few moments later.
ไอตัวด้านบนก็อยู่ ไอด้านข้างก็อยู่ อุ้ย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  ทำอะไรกูทำอะไรกูฮะ เกือบตายเกือบตาย เฮ้ยเขามีสกาพอดีเลย ขอเปลี่ยนหน่อยนะครับ เฮ้ยเพิ่งรู้นะสกามันเล่นโกงขนาดนี้ไม่งั้นเล่นนานแล้วนะ ผมปกติผมเป็นคนไม่เล่นสกาเลยนะครับรู้สึกว่ามันยิงเบาอ่ะขนาดอัพ3มันรู้สึกมันยิงเบาอ่ะ ขาดอีกแค่ชิปอัพอันเดียว ชิ้นเดียว คนอยู่ไหนอะคน เหลือ4คนสุดอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยด้านหลังก็มีเหี้ย ก็หลบไงวะ เจ้าอยู่ใส เจอแล้ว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  วิ่งไปไหมอะวิ่งไปไหมแตกนะ ใครบอกให้เปิดฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับเขาบวกกันอยู่นะ แตกไหมแตกไหม กับแตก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 3คนท้ายใครจะชนะ อีกตัวมันอยู่ตรงไหนนะระแวงเหมือนกันนะ อยู่ด้านหลังหรือเปล่า
A few moments later.
มาเราจะวิ่งเข้าไปบวกกันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ น้อง อุ้ย เกือบตาย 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 ปั๊มยาแป๊บ อุ้ย ตายเลยจังหวะนี้เหลือ2คนนะ ปาระเบิดไป จะรอดหรือเปล่า ไม่รอดนะครับ ทรงนี้ จอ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  โอเค ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบเกม Free Fire นะครับ ก็กดไลค์เยอะๆเลยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เสียงไม่ไหวแล้ว ไปนอนพักแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว